สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าทิพย์พามาชม 7 บอนสีโทนสีชมพูที่บ้านป้าทิพย์นะคะ นี่ให้ชมคร่าวๆก่อนนะคะ วันนี้วันหยุดป้าทิพย์ก็เลยได้มีโอกาสนำบอนสีชมพู ที่ป้าทิพย์มีในบ้านนะคะ มีจำนวน 7 ชนิดนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำมาเลยนะคะ ต้นแรกเลย เด่นที่สุด อันนี้เลยนะคะ บอนสีมงกุฎเพชรค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ลายใบเขาจะสวยมากเลย โทนสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ สีชมพู หวานเลยค่ะ นะคะ มงกุฎเพชรค่ะ ชมพูต่อไป จันฉายของป้าทิพย์นะคะ นี่จันฉายมีเป็นฟอร์มกอ ตอนนั้นป้าทิพย์แยกหัวออกไป แยกหน่อออกไปนะคะ ใบเขาแก่แล้วก็ยุบไปออกมาใหม่ เป็นฟอร์มกอค่ะ จันฉายนะคะ ตัวที่สองจันฉาย ตัวที่สามและตัวที่สามนะคะ นารายณ์เรืองภพค่ะ ออกชมพูหวานมีเม็ดสีชมพูประปรายนะคะ และตัวที่สี่ก็คือฮกหลงค่ะเพื่อนๆนะคะฮกหลงเห็นไหมคะ นารายณ์เรืองภพกับฮกหลงโทนสีชมพูนะคะ ตัวที่ห้านะคะเพื่อนๆ แดงวัวของเรานั่นเองนะคะ ดูนะคะใบเว้าเว้าแหว่งแหว่งเจออิเมโจไดรับประทานไปนะคะ หนอนเขียวบุกนะคะ ตัวที่ห้านะคะ ให้เพื่อนๆชมนะคะ ตัวที่หกค่ะ ตัวที่หกเธอคือบอนสีชมพู ป้าทิพย์ไม่ทราบว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ แต่ป้าทิพย์ชอบก็เลยซื้อมา กระถางจะเขรอะนิดหนึ่งนะคะ เพราะเป็นกระถางเก่า สีชมพูหวานหวานแต้มด้วยสีเขียวนิดนึงค่ะ ตรงนี้ออกจะด่างๆขาวๆนิดนึงนะคะ นี่คือตัวที่หก ตัวที่7เป็นลูกไม้ที่ใบดกมากนะคะ ป้าทิพย์ได้มาในนามว่าลูกไม้ เจ้าของไม้เดิมเขาจำไม่ได้ ไม่รู้จักชื่อเขาบอกแต่ว่าลูกไม้ค่ะ แล้วใบจะดกหนาแข็งนะคะ มีแต้มด้วยสีขาวเป็นด่างขาวนะคะ แล้วหลอดใหม่กำลังจะออกค่ะ นี่พอใบแก่ไปเขาจะเป็นสีนี้ค่ะ เป็นทุกใบเลยค่ะ แต่ถ้าออกมาใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ใบเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ ใบอ่อน พอแก่ไปก็จะเป็นออกโทนแดงๆอย่างนี้นะคะ นี่คือ บอนสีโทนสีชมพูที่บ้านของป้าทิพย์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ